สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาหกเจ็ดค่ะ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาขุดอีโปมไปแกงใส่หน่อไม้สมเด้อค่ะเด้อ นี่ มาขุดขวยแหลก เป็นอีหยังหูบอมาเบิง
อึ่งซั่นแหล้ว
ขุดลงไปคือเป็นจังซี่
อุ้ยขี้เบ้า
นั่นว่า
กุดจี้ขี่ขวยกุดจี้ขี่
แม่นบ่โอ้ย นี่มันคือจังอยู่บ่นี่
ขวยกุดจี้ขี่กุดจี้เอาขี่ไปไว้ถ้ากิน
น่ะ
แม่น
สลัด
ของรักของหวงเขาดินั่น
น่ะ
อีหลี
อุ้ยมันคุย
เขาเก็บไว้ถ้ากินหน้าหนาวเขาจะจำศีลเขาจะเขาเฮ็ดเบ้า
แล้วนี่มันอะไรเนี่ยมันจี้ปุ่มหรือมันขวยอะไรมันอยู่ใกล้กันเนี่ย เนี่ยฮะ บ่ใส่ขวยแหลกบ่ใส่
แหกมันแท้เนาะ เห็ดดินครับพี่น้อง นี่ เห็ดดินเห็ดข้าวแป้ง
ขุดนั่นนี่ไว้ที่ที่พอ ตัวใหญ่ๆนี่
ขี้โปมครับ นี่หลักๆมื้อนี้ก็สิหาขี้โปมเป็นหลักครับพี่น้อง
วิจิโปมจิ้งกรุงจิ้งกรง
แม่น ผมคิดว่าจะไปแกงใส่หน่อไม้ส้มนะหน่อไม้ส้มที่เฮ็ดไว้นั่นล่ะ
หลายอยู่
เห็นเห็ดก็เก็บเอาเห็ดครับพี่น้อง เห็ดเห็ด
นะ โอ๊ย ดินโอ้ย ใส่ แล้วก็เปียก อืม
ก็ยังถือว่าดีอยู่พี่น้องที่ยังมีแนวหา
เออ
แนวหาแนวอยู่แนวกินหลายหลายอย่างอยู่เด้
เขาอยากกิน อีโปมเขาก็มาหาอีโปมเขาอยากกินหน่อไม้เขาก็มาหาหน่อไม้เขาอยากกินเห็ดเขาก็
แม่น แม่น
ลอลองลอลองหา
จิโปมก็มีให้กินอยู่ครับแต่อาจจะบ่หลายคือจังช่วงต้นฤดูเพิ่น บ่เรื่องพอให้หาอยู่หากินนั่นมีอยู่ครับมีหลายแนวอยู่แทบจะทุกแนวพุ่นล่ะ หน่อไม้ก็เอเล่อยู่
อยู่สุรินทร์เนาะ
แม่นอยู่สุรินทร์ หลายหลายอย่าง
หากินเหมาะๆเมะๆไป
แม่นครับ บางจังหวัดบางพื้นที่นี่ หมดเดี๋ยวนี้แนวสิหาอยู่หากิน
เจ้าเขาพิทาง
เหลือแต่เกี่ยวข้าวตอนนี้มัน ก็หาไปพี่น้องซ้ำได้หากบ
โอ้ บ่เลิก
ซ้ำได้เปิดกบ
เนียน จำได้หากบ
กบปีนี้ก็จักจังใดดอก
จักจะน้อยจักจะหลาย
ขาดนี่ขาดคะเนบ่ถือครับเดาบ่ถือเลย
อืม
ตูมเห็ดดิน พี่พี่อีกดอกนึงพี่น้อง เราเจอกับขุดที่โป้มไปแล้วผมเห็นเห็ดผมก็ย่างมาเก็บ หาเติมกันไปพี่น้องพอแล้วแรง แล้วเวียกแล้วง่าย
กัน
เห็นบ่พอได้เรื่อยๆอยู่ดิล่ะ
งาม
อีหยัง หึ
เคลียร์ใบไม้ตั้ง
ใส่
เคลียร์ใบไม้ตั้งนี่
เคลียร์ใบไม้ตั้ง
นี่ นั่น
เดี๋ยวใจเย็น เถอะนั่นนั่นนั่นพุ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 ่นนั่นนั่น
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
เอาแล้ว
หาเปิดหา
เอาแล้ว เอาแล้ว
พวกนึงเคลียร์ใบไม้ตั้ง
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
เอาแล้ว
นี่บ่
อันนี้รุ่นไปน้ำกันเลยเด้นี่พี่น้องนี่
เฮ้ย
ฮะ ฮะ
เอาเร็ว
ฮะ
เอาเร็วเด้อนี่
เอาแล้ว
งานเขางานผ้าเมื่อย
เอาแล้ว
นั่น
นั่น
สองสาม
ยำมันยำมันยำมันยำ เดี๋ยวเดี๋ยว เย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ดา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 
ตึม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  เห็นไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง เอา มานี่เดี๋ยวผมขออนุญาตหาซอยกันก่อนครับ พยายามหาแหละครับ
ไม่เห็น โอ้โหบ้านเฮา
โพซ้ำนี่แหละ เฉพาะจุ่มนี่เด้
เปิดหาจนน่ะ
ครับกับพ่อแน่ดอก
อืม
หาได้พ่ออีก
นี่แหละมักเป็นไหนมาเก็บว่ามาขุดอีโปม
แม่น เฮ็ดปีนี้ดอกน้อยครับ
ขนาดเห็ดปวกเพชรบุรียังยังหน่อยเลย
แม่น ถ้าเขาเฮ็ดปัวขาวเพชรบุรีนั่น กับเห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้ำแกงเพิ่นนี่อุ้ย นี่ครับสวยรวย
บ่แน่ดอกมือนี่ โอ้ยเป็นแม่น
อืม เอ้า อันนี้มาเห็ดดินครับอันนี้ แต่ออกซ้ำนั่นแหละครับพี่น้อง แม่โพ ดอกพีออกก่อน เดี๋ยวรอรุ่นมืออื่นมือฮื้อมานี่ เอาไปแกงนี่ก็เหนียวอั่วตัวดีขนาดนี้นี่พี่น้อง เห็ดอมตะครับ
อุ้ยบางช่วงโควิดคือหาคักหาแหน่ ตัวละห้าสิบบาทตัวละฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจรครับพี่น้อง
พี่ อื
อื
ม
ม อีพ่อ
ผู้ใดสามารถกินได้เจ้ากินได้บ่
เอ้ ผมกินได้แต่บ่กิน
ผู้ใดมาเด็ดหยอดไปเจียว
เอาขึ้นเบิ่งแต่ว่าแต่ขนาดกินแคปซูลโลดเถาะ หายใจออกมายังขมเลย อยู่สวนเฮากะแพ้
ผู้ใดเอาเก็บหยอดไปเจียว
งัวกิน
โอ้ แสดงว่างัวเป็นหวัด
เอ้ยบ่เรื่องขมนี่พ่ออีแม่เอ้ย สมชื่อเพิ่นอยู่ดอกทลายโจร ปลูกไว้เนี่ย
โผมันออกพ่อ
แม่น พ่อได้หายเมื่อยครับพี่น้อง
ก็ได้นั่งพักกี่
เป็นแม่โพเพิ่น นี่ เพราะว่าหม้องนี้เพิ่นบ่ทันได้ออกเด้ เอาออกบ่ได้ทีนี้ บ่ออกบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เอาเลย
ปวก
จิก เห็ดปวกจิกหรือเห็ดปวกเขาดอนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อืมงาม อืม
มีนะอ้าย
เมียน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ใส่
อืม
ใส่ นั่น ต้องหาที่ดี สิออกคือยังคำเขื่อนแก้วเด้นี่
อุ้ย
พุ่น
ไหนเอออี
เห็นเห็นดินนุ่นๆเนาะ
อืม
นั่นแม่นอีหลีอะว้าย
อืม อืมไม่
มามา
ได้รุ่นแล้ว
เฮ้ยอุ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 ้ย เอาตัว
อืม
รถมาตัว
อีปูม อีปูมเล่นน้ำขวดกับหมูพองตกใจเบิด
ตกใจเบิด อืม นี่
บ่แม่นบ่แม่น
ไม่ออกไงเนี่ย กล้องสิเบอร์
อืม
อืม
อ้าวมีลุ่น คอยเปิดคอยเคลียร์
อันอันนอกไม่ก็เต็มกว่าอยู่ที่พี่น้องเอาเห็ดปวกก่อน
เป็น
อืมบ่ฮู้จัก มันเป็นเห็ดซ้ำ <laughs> แต่ว่าขาอวบดีเด้อล่ะ
อืมอ้วนดี อืม สั่นๆคือเจ้าเหรอ
หวานเด้นี่ปวกนี่
อันเดียวกัน
นะ
ทั้งนี้แม่ผู ทั้งนั้นหางจักจังใด
เกิดอยู่ป่าบักนัดครับพี่น้อง
เล่นไรผู้ชายเล่นลัด
เรียนเขาวัดเรียบบ่ได้ใส่เกลือ
มาพอ เอฟ ซี เพิ่นมา
ขอแฟนคลับครับ
เพิ่นมาส่งข่าวหอดมองเลย
สวัสดีครับ
นั่นสวัสดีค่
สาวเจยรอดีเป็นตะหมาน
มึงเฮ็ดเพิ่นสวัสดีครับ
ะ นี่
อีพอ
นี่ เฮ็ดปวกน้ำแกงได้เนาะบ้านเฮาอื่นอืม
ปื
เดี๋ยวสินำห้อยเพิ่นไปโอ้ยได้
ด
ได้ร้อยภาพละบัดเทนี้ไปอ่างเขา
ปาด
แต่เพิ่นว่านำมาหาสาวเจยได้นี่สิไปส่งข่าวไปให้สาวเจยหา
อ้างผู้ใดอ้างไอ้เชิดตนเดียว
อืม ฮะ
ฮะ
นี่เพิ่นหมานนะครับ
ฮะ
นี่แหละเราก็สิมารออีกครับพี่น้อง
โอ้ถ่ายรูป
โอ้ถ่ายได้ครับถ่ายเลยมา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 
มามา
มามา
แสดงแสดงว่าบอกเพิ่นเคยได้ นี่
แม่นน้องเพิ่นเคยได้
แต่พออืมพอดีมั้ง
มันเคยได้ประจำครับ
อื
<laughs>
ม
ครับหนีมันค่อย
พี่นี่
กะขายเฮ็ดปัวกะสิเข้าใจกันดีครับหม่องใดเคยได้เพิ่นก็สิไปเลาะหม่องหันละอ้าวนั่นล่ะ
มามาก็จอดอยู่
โอ้ยเก็บไปเก็บมาก็สิบ่ได้แกงไงพุ่นติพี่น้อง โอ้ย โอ้ยหลุดมือแล้วล่ะ เอาเดี๋ยวไปไว้น้ำสาวเจยก่อน
เห็นตัวอีโอ้ย
นี่เหรอ
อุ้ยอหย่างกิ่งกือเพิ่นผำอยู่อยู่โอ้ย บ่ได้ตั้งใจ
กิ้งคือยังคือตอนสั่น
กระซับมันขาดเนาะ
อ่ะ
ตกใจเบิด นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จ้าอีปุ่ม ห้ามโจกเด้อนี่
อย่าเด้อครับ
เงียนคันบ่เห็น
นานี่นี่ห้ามจกอยู่เลยว่าฝนตกไหมเพิ่นผู้เธอเขาไปดิ
หลายเลย
พี่มากขาน่ะ
มึงเด้อติดต้นไม้ครับ โอ้ดีนะพี่ มาทางพี่ ดึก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 อหย่างวะเฮ้ยอหย่าง
กี่ปม
โอ้ มันดูตื่น ดึบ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 อยู่
ก็ มันก็คือว่าล่ะพี่น้องต้องเตรียมพร้อมตลอดเด้
เจีย เตรียมเตรียมพร้อมแลนนะ
เตรียมพร้อมทกแขนทกขาทกตัวออกนี่แหละมา
อ๋อหยัดก่อนหาขวดมาท่านใด ลงอันนั้นลงของ
อืม บ่เป็นหยังดอกเฮาก็หาพอไปไปได้อยู่ได้กินซื่อ
เดี๋ยว เบิ่งสิเลิกบ่ ก็อาจจะมีบางคลิปเด้อค่ะที่สาวเจ้ยรวบรวมความหมานให้เบิ่งนะก็
บ่เลิกดอก
อันเพื่อความสะอื่นสะอ้อนบางเทื่อก็ ลงคลิปเก่าจังซี่เพิ่นก็เข้าใจผิดว่าไปตัวไปต้มก็ ลงอยู่ว่า
อันเอาจั่งซี้ผมสิบอกวิธีการเบิ่งคลิปครับบ่ว่าแต่ทาง YouTube บ่ว่าแต่ทางเพจ อันดับแรกเลยเห็นคลิปเด้งขึ้นนี่เห็นคลิปเพิ่นนี่บ่ว่าแต่ช่องใด เฮาเบิ่งชื่อก่อน
อืม
ชื่อคลิป
อ่านชื่อ
ให้ดูชื่อคลิปหรือชื่อเรื่องก่อน มันสิมีระบุครับ เพิ่นสินั่นดอกรวมคลิปอิหยังจั่งซี้นี่
โอ้ตัวใหญ่ๆ
นี่
เดี๋ยวว่าเฮาสะอื่นสะอ้อนจังซี่เฮาก็เอามาลงให้เบิ่งอีก
แม่นครับสะอื้นสะออน ถ้าเฮาเบิ่งบ่เป็นเฮาก็กด กดหน้าจอเลยกดหม้องคำอัน
เพิ่มเติม
แม่นเพิ่มเติมมันสิมีเพิ่มเติมต่อหันชื่อเรื่องเพิ่นยาวหรือหันมีส่ำนั้นเฮาก็
นู่น
เอานิ้วนี่ล่ะบายชื่อเรื่องนั่นล่ะมันก็สิมีคำอธิบายให้เบิ่งครับ ขั้นตอนแรกของการวิธีการเบิ่งคลิปครับเฮาจั่งสิได้รู้ บางเทื่อบางช่องเพิ่นก็บ่ได้ระบุวันที่เพิ่นก็แปะวันที่ไว้ในชื่อเรื่องนั่นล่ะชื่อคลิปนั่นล่ะครับ
บ่อยู่
บ่อยู่ถม
สองตัวเลยนี่
แม่นบ่
น้องคุยไปจ้ะ
บ่แม่นรูเดียวกันติ
เดียวกันแต่แต่สีสองตัว
สอบมึงแปลก่อนเพียงนั้น สืบกัน
ฮะ
อิหยังน้อคือดักลงไปจั่งซั้นเนาะ
อันนั้นอันนั้นจุจีนี่อีโปมเห็นเหรอ
หนึ่งตัว
มันจะอยู่ นี่หัวจุจี
หวยมันบ่แม่นดอกว่าแม่นลักงัวเพิ่นติ
จ้ะ โอ้ยเฮ็ดข้าวเปียงหน่อย
เอาโลด อืม บ่เลิกครับ
ซ้อมไว้คุบกบ หลุมเก่า ดินหลุมดีกลมวน
คือจั่งช่วงแรกๆนั่นครับ ฝนตกใหม่ๆ ถม
ดอกผักชี
โอ้ยคืออยากอยู่ คืออยากอยู่
เป็นดอกสีเถาเขาเนี่ย
หน่อยคนได้ที่ได้กินดูนี่
เปรี้ยวขึ้นมาแล้ว
ดอกผักขี้เหล็ก
เดี๋ยวพูดเปรี้ยวก่อน
ผมก็ว่าง สิบกว่าปีพุ่นแล้ว สุบแหม
โอ้ย
ยังสมบัติเลย
โอ้ยแม่งเขาแม่งเขากล้องเราโทษเขามาทิมไว้
นะ
เออมาพังที่ดินแต่สมัยตะกี้นั่นผู้ใดเห็นเราโทษนี่พี่กฎหมายเด้
แม่นสมัยตะกี้แต่ว่าเพิ่นก็
เครื่อง โอ้ย
มักในไห
เปรี้ยวเปรี้ยวสุดเนี่ย
ก็มาฝังไว้ขี้ดิน
อืม
ตามสูตรเด้ <coughs> สูตรโบราณดั้งเดิมเลย
ตำรวจก็ไปจับแท่งหา
อืมว่าแล้วจับแล้วเนาะ
อยู่นั่น สุ่ม
ณตอนนี้ผู้ใดสิผลิตก็ ไปขออนุญาต
ว้า
โอ้ย แม่นบ่ ถมซะ
เออเห็นละเห็นละ
นาน เอาถ้าเอาขึ้นมาเลย อ่ะได้แล้วครับตัวผู้
ตัวใหญ่ๆงามๆเรื่องเห็ดปวกนี่ก็แล้วแต่สิบังเอิญพอเอาดอกย่างหาเอาแท้ๆนี่เหงา บ่
เฮ้ยสันสิว่า
บ่
เป็นเห็ดที่ต้องมีดวงมีโชคสิเนาะ
เฮ็ดที่เมื่อย เห็นตะเพ่งใส่หรอกแล้วว่ะ
เป็นเห็ดเมื่อยครับ เมื่อยตั้งแต่ตอนขึ้นพุ่นละไปขึ้นมึงเอาโลด
เวลาเห็นก็
ขึ้นสิไปเอาเห็ดปวกนี่ก็เมื่อยแล้วเด้พี่น้อง
เวลาเห็นกับมวน
เห็ดปวกนี่ม่วนอยู่อย่างเดียวเลยคือตอนเก็บกับตอนเห็น
โอ้ย
นอกนั้นเมื่อยล้วนๆครับล่าง กับตอนกินแต่ละม่วน
ว้า มันเป็นขวยเก่า
ถมบ่ มันเลิกแล้ว เจ้าน้อยน้ำออกดิ
บ่เห็นหงเด้อ
บ่เห็นนี่เปิดแฟลชก็บ่เห็น
บ่เห็น
เอ้ากบไป
พ่อที่ยังก็เอาทุกอย่างยังวะ สมปีสมปีมันกำลังออกทางผี
นะ
ทางผีเออกำลังงามๆนี่ พลาดบ่ได้ นี่กระเป๋าเจ้ายังว่างอยู่
โอ้ยใส่ได้เบิดอันนี้ใส่ฮอดรถพ่วงพุ่น กระเป๋าผม
อือหือ ดูสิล่ะงามๆสิปล่อยผ่านได้จะได้ เอาทุกอย่างที่กินได้
อืม
งาม
งามแล้ว
มันอยู่น้ำกันเลยกับปลาอีปูมปลาเห็ดปวกปลาหนอใหม่
แม่น
ห่วย
อยู่น้ำกันครับ
หาก็แน่ตัวฝุ่นเจ้า
รับประกันได้ว่ามาหม่องเดียวนี่ได้หลายอย่าง
คุ้ม
คุ้มครับ
ไม่ดาบเจ้ามือ
เดี๋ยวนี่ผมเมืองนอนนี่ก่อน
โอ้ยมันยาวขึ้นอีกก่อน
นะเออเนาะแม่นแม่นพุ่นพุ่นมีนอนน้อยอยู่
อืมอืมอืม ข้างหลังฝุ่น ข้างหลัง
เสร็จละโอ้พี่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 
ออกมา
หาเอาเลยครับอันนี้ ส่วนมากเพิ่นสิเอิ้นหน่อไม้ไร่ นี่แหละครับที่เพิ่นเอาไปขายโลละหกสิบบาทนี่แหละเพิ่นสิขึ้นจังซี่สีแบบนี้ เปลือกแบบนี้ อันนี้ขึ้นลำแล้วบ่เอาให้เพิ่นเป็นลำ
ย่างหาเห็ดปวกปลาไผ่ย่างหาอีโปม เอาคือบ่เอานี่
บ่เอาแต่ว่าหันผมยังบ่เอา
น่ะ
ครับปล่อยให้เพิ่นเป็นลำไป
นี่นะ
ขึ้นพูนขึ้นสูงเหรอ
นี่นะ อุ้ย
เอาอยู่บ่
งามเนาะ
งามเรื่องงามนะ
อ่าตัดใจโอ้ผีตัวนี้ได้ดิ
เจ๊
นี่
เออเอานอพูนพูนฟังพูนนอพูน เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวไปเก็บฟังพูน
นี่
เอาเอานี่น้ำเนี่ย
งามงามงาม
เห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกข้าวตอก กำลังออกครับพี่น้อง
แต่นางก็บ่อึดบ่อยาก
โอ้ หลายอย่างหลายแนวอยู่ดีทั้งมันก็มี
วินั่น
นั่น เฮ้อ
บ่เลย
โอ้ใส่เดือน เหตุสุดวิสัยเนาะบ่เป็นหยัง บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งล่ะพี่น้อง นี่เด้ก้อนนี้เด้มีบ่
อันนี้
อันนี้บ่แม่นอันนี้ไผ่อัน
ไผ่ไผ่ไร่ หน่อไม้ไร่ ไม่เอา สมปีสมปุ๋ยเลยมันนี่ ออกจะขีดตะลุด หากอีก หากสนาย โอ้ อืม มันเป็น เป็นหูเป็นห้อยตีนข้วยผสม
ผมว่าออกแปลวแล้วมะ มองสั่งก็ ถมหู้เพิ่นล่ะ เอาลงเลย
เบิ่งเบิ่งสิ เห็นอยู่ดุดดุดดุดเนี่ย
นะฮะปุ๊บปั๊บ
ระวังอันนี้กับอันนี้
แปวแปว
แม่นบ่เปรี้ยวบ่
อันนี้แปว แปวบ่แม่นแป้ว
บ่แม่นเปรี้ยวเลย
บ่แม่นจังไดนั่นนี่เขาเชื่อมไปหากันอยู่นี่
เอ้า เอามาพี่เลยอุ้ย เอาไปสิไป <laughs> เจ้าพ่อเพิ่นอันนี้เออเออเออ
บ่เลิกครับขัวเอาเลยคือบ่หอย เอาไปละ
ก็แม่นสับเลยตีวังหนึ่ง คือเห็นดากอีโปม
แม่นบ่ ดากขาดแล้ววะ
น่ะ
อีโปม เอามาเนี่ยมาเอาหน่อไม้มาเนี่ยพี่น้องหน่อไม้ก็เต็มอยู่ อย่างงัดปลายมันนี่เออ อันนี้จังเอาใส่กระเป๋า นี่เอเล่ อืม พี่เห็นบ่เตินเทินอยู่ข้างนอกพี่ หลายครับขอเดียวนี่เอา ว่าเอาพ่อเลยก็ว่าได้นี่ ระวังมือเด้อมีดนั่น พี่ เบิ่งแน่ล่ะฮะมีเห็ดปวกอีก
อืม
ประมาทบ่ได้เด้ นั่น เอา เอาไปไว้ตะเคียน ซุป นี่เผาหรือว่า ต้มใส่น้ำยานางเอาไปหมกก็ได้แซ่บคือกัน หมกตอง
มา สรุปยอดค่ะพี่น้องออกจากป่าล่ะหมานอยู่ นี่จีปูมนี่เห็ดเห็นบ่เห็ด
เห็นครับ
อืมพอดีเลยแกงร่วมใส่กัน แกงเปื้อแกงสมปีสมปุ๋ย ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ <laughs> แบบ รวมมิตรเลยทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ทั้งจิโปมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ